สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ บริษัทวันทรงชัยจำกัด ร่วมกับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ขอนำท่านสู่รายการศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกวันทรงชัย นัดประวัติศาสตร์ป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ จากเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นรายการนัดยิ่งใหญ่ที่คนทั้งประเทศรอคอย เป็นการปกป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นแบนตัมเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของพึ่งหลวงสอสิงห์อยู่แชมเปี้ยนชาวไทยกับรองแชมป์อันดับ ห้า จากฟิลิปปินส์เจโทรพาบูสตัน ซึ่งจะชกเป็นคู่ต่อไป ส่วนคู่แรกระเบิดความมันด้วยการชกอุ่นเครื่องของแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ Oriental รุ่นฟลายเวท แชมป์ชาวไทย ปาเกียวน้อย ขวัญพิชิต สิบสาม เหรียญเอ็กเพรส แลกเดือดกับสุดยอดนักชกดีกรีแชมป์มวยสากลกีฬาแห่งชาติเพชรน้ำงามกอร่มสีทอง และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้แทน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณสุกิจเทพวรรณคล้องพวงมาลัยเป็นกำลังใจครับ ขอเรียนเชิญคุณประเสริฐบุญชัยสุขครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเป็นกำลังใจให้กับมวยคู่แรก เชิญชมการชกในยกแรกได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันทรงชัยร่วมกับช่องเจ็ดสีนะครับนำท่านพบกับศึกชิงแชมป์โลก แบนตัมเวท ดับเบิลยู บี โอ ครับพึ่งหลวงสอสิงห์อยู่พบกับเจโทรพาบุสตันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา แต่ก่อนที่จะชมพึ่งหลวงวันนี้มาดูปาเกียวน้อยครับลิตเติ้ลปาเกียว ขวัญพิชิต สิบสามเหรียญเอ็กซ์เพรสครับ วันนี้อุ่นเครื่องก่อนนะครับเป็นคู่แรก เจอกับเพชรน้ำงามครับ นักมวยไทยด้วยกันนะครับ เริ่มนะครับยกแรก มาดูครับปาเกียวน้อย นักชกที่แมนนี่ปาเกียวแพ็กแมนนี่ตะลึงมาแล้ว เจอกันที่มาเก๊าครับ เจอในงานแถลงข่าวปาเกียวถึงกับตะลึงเป็นข่าวดังกันทั่วโลกเลย ไม่คิดว่าจะมีฝาแฝดอยู่เมืองไทยนะครับ มาดูครับตอนนี้ขวัญพิชิต รองแชมป์โลกระดับสูงนะครับในรุ่นฟลายเวทขององค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ นะกระแทกหมัดนำก่อน เราเวลาชิงแชมป์โลกแล้วครับในปีนี้นะครับ คุณปริยากร รัตนสุบรรณนะครับพร้อม เคยปะทะกับซูชิหมิงมาแล้วด้วย
ถือว่าเป็นนักมวยที่มีรูปร่าง ละไม้คล้ายกับ แมนนี่ปาเกียวนะครับซูเปอร์สตาร์โลกชาวฟิลิปปินส์
โดยเฉพาะทรงผมและหนวดเคราครับ บางรายนี่เจอหน้าสะดุ้งเลยนึกว่าปาเกียวมาไทย
ครับ
คนขอถ่ายรูปกันเพียบเลยครับคุณวิเชษฐ์
ครับ ตัวเปาเกเองนี่ก็ยังยังงงอยู่เลยนะฮะ
งงฮะ
ในวันนั้นหันมาเห็นปั๊บอ้าวคู่แฝดของตัวเองมาได้ยังไงครับ
จะเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยนะครับวันนั้น
วันนี้มาดูการชกอุ่นเครื่องกำหนดหกยกนะครับของขวัญพิชิต สิบสามเหรียญเอ็กเพรส ซึ่งก็เคยชกมวยไทยในสังกัดของโปรโมเตอร์มหาชนศึกวันทรงชัย สร้างชื่อเป็นนักมวยระดับแนวหน้าของศึกวันทรงชัยมาแล้วนะครับ ตอนนี้มาปรับเกมเบนเข็มมาชกมวยสากลอาชีพ เป้าหมายก็แน่นอนครับอยู่ที่แชมป์โลกอย่างเดียวเลยนะครับ
ในรุ่นฟลายเวทนะครับ เคยได้ตัดเชือกกับซูชิหมิงมาแล้วนะ พลาดท่าแพ้ซูชิหมิงไปนะครับ ในแบบคะแนน เดินครับ โดนหนึ่งสองเพชรน้ำงาม ยังดูเชิงก่อนนะครับขวัญพิชิต ยังไม่เร่งมากมายครับมีแค่ยกแรก ยิงขวา เพชรน้ำงามนี่ก็ตั้งรับครับ โอ้โหรัวลำตัวแล้วครับขวัญพิชิตมาต้องกอดเลยครับ นี่เป็นแค่ยกแรกนะครับ ปลายยกแล้ว เร่งไหมขวัญพิชิตยังไม่เร่ง แทกซ้ายเข้าไป เอาละครับเน้นลำตัวเน้นเป้าใหญ่หมดยกแรกครับ ชมภาพช้านะครับ จังหวะยกแรกครับขวัญพิชิต ถลุงลำตัวครับโชว์เป็นชุดครับ ดูครับฉายเริ่มฉายอัดลำตัว ต้องมีตอบโต้บ้างนะครับทางด้านเพชรน้ำงามขอบคุณโอสถสภาเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ รีโอเมดิคอลประกันชีวิต เอ ไอ เอ ครับฮีโร่ไมซิน และบางกอกออโต้พาร์ทครับ
มาชมการชกกันต่อนะครับการชกในยกที่สอง การชกอุ่นเครื่องของ แชมป์ ดับเบิลยู บี โอ Oriental รุ่นฟลายเวท ขวัญพิชิต สิบสามเหรียญเอ็กเพรสนะครับ ที่ได้ฉายาว่าเจ้าปาเกียวน้อยแล้วครับ โอ้โห
อ้า ว
ค่อยๆ slow สุดลงไปนะครับหันมามองพี่เลี้ยงบอกลุก ลุก ลุกไหวไหม ต้องไหวครับแหม
โอ้โห ไม่ไหวครับ เรียบร้อยไปเลยนะครับแค่ยกสอง เดี๋ยวมี slow motion ให้ดูครับภาพช้าๆโดนยังไงครับนี่ครับเคาะลำตัว โดนลำตัวก็โอ้โหเนี่ยครับโดนซี่โครง ชายโครงซี่สุดท้ายนะครับ แล้วก็ทรุดลงไปเลยเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ เรามาดูนะครับไฮไลท์ขวัญพิชิตน็อกยังไงครับ ดูนะครับนี่ครับเคาะลำตัว โดนลำตัวสะสมมาเรื่อยๆครับเป็นน้ำงาม ดูนี่ครับนี่ครับโดนสะสมตลอดครับที่บริเวณชายโครง นี่ครับหมัดนี้แหละครับ ซัดเข้าไปแล้วค่อยๆวูบลงมาเลยนะครับทางด้านเพชรน้ำงาม มาดูอีกช็อตนึงนะครับไฮไลท์จากช่องเจ็ดสีครับนี่ครับ เดี๋ยวไปพบกับคุณพิเชษฐ์เรือนอินบนเวทีครับ
ครับท่านผู้ชมครับผลการแข่งขันนะครับปาเกียวน้อยขวัญพิชิต สิบสามเหรียญเอ็กเพรสใช้เวลา หนึ่งนาที สอง วินาทีนะครับของยกที่สองนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเพชรน้ำงามกอร่มสีทองนะครับ ไปอย่างสวยงามนะครับก็ติดตามผลงานของนักชกคนนี้กันนะครับที่จะก้าวสู่บัลลังก์โลกในปีนี้กันนะครับเราจะพักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมมวยคู่เอกของรายการครับ